สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็วันนี้นะคะนี่ไปเจอคลิปหนึ่งแล้วแบบหัวข้อน่าสนใจมากนี่ก็เปิดเข้าไปดูจนจบเลยนะคะซึ่งก็น่าสนใจจริงๆเนาะก็ขออนุญาตนะคะเอาคลิปของเธอเนี่ยมามาเปิดให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะแล้วก็ ขออนุญาตเนาะเอ่ยชื่อเธอละกันนะคะเธอชื่อว่าสิรินะคะเป็นชาวเมียนมาที่ไปเรียนที่เมืองไทยแล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เป็น คนที่ค่อนข้างดังนะคะมีชื่อเสียงในกลุ่มคนเมียนมาเนาะถือว่าเป็นเซเลบริตี้คนหนึ่งก็ว่าได้นะคะพอนี้เข้าไปดูในเพจในคลิปของเธอแล้วนี่ถือว่าเธอเป็นคนเก่งมากคนหนึ่งนะ เอ่อเป็นสาวเมียนมาที่เก่งมากคนหนึ่งนะคะและคลิปวิดีโอของเธอคลิปนี้ที่ทำให้นี่สนใจก็คือหัวข้อ คนไทยเกลียดเมียนมาไหม
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Serious Me S F ကပါဒီကနေ့ပြောမယ့်ဟာလေးကတော့ထိုင်းလူမျိုးကမြန်မာလူမျိုးကိုမုန်းတာလားဟုတ်တယ်အရမ်းမုန်းတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမုန်းတဲ့အဖွဲ့ကနည်းနည်းအနည်းစုဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်။
ค่ะคนไทยเกลียดคนเมียนมาไหมค่ะซึ่งคงจะมีคนที่แบบเข้าไปถามเธอตรงๆอะเนาะและเธอก็เป็นคนที่ตอบตรงๆเหมือนกันนะคะว่าใช่คนไทยเกลียดคนเมียนมามากแต่นะคะมีแต่นะอย่าอย่าฟังแค่ข้างหน้านะคะแต่มันเป็นแค่เฉพาะกลุ่มส่วนน้อยน้อยมากๆนะคะแล้วทำไมถึงเกลียดคนเมียนมาก็มันอาจจะมาจาก history นะคะประวัติเนาะประวัติศาสตร์แล้วก็สังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเธอก็เล่าประสบการณ์ของเธอตอนที่ เธอเรียนอยู่ประถมนะคะซึ่งก็ได้เรียนเป็นประวัติศาสตร์เนาะพอคุณครูสอนประวัติศาสตร์ปุ๊บนะคะเพื่อนนักเรียนในห้องเนี่ยก็จะหันมามองเธอ อ่าพอพอเล่าเรื่องถึงไทยรบพม่าพม่ารบไทยปุ๊บเพื่อนในห้องก็จะแบบหันมาใช้ตามมองเธออย่างเงี้ยเนาะเธอก็มีประสบการณ์ที่อืมเป็นเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะในวัยประถมเนาะแต่พอเธอเริ่มขึ้นม.ปลายม.ต้นม.ปลายอย่างเงี้ยก็มีเรียนประวัติศาสตร์อีกเหมือนกันนะคะแต่คุณครูที่สอนตอนม.ต้นม.ปลายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรติเธอนะคะเวลาสอนหรืออะไรก็แบบจะเป็นกลางๆอย่างเงี้ยก็ทำให้เธอโอเคหรืออะไรเงี้ยแล้วปัจจุบันนะคะเธอก็บอกว่าเพื่อนสนิทส่วนมากของเธอทั้งหมดเกือบทั้งหมดอะเนาะเป็นคนไทยหมดเลยแล้วก็ไม่มีแบบการเหยียดเชื้อชาติหรือการเกลียดคนเมียนมาหรืออะไรเลยนะคะเวลาไปบ้านเพื่อนหรืออะไรเงี้ยพ่อแม่ของเพื่อนก็จะแบบโอ้พม่าเหรอเออที่พม่าเนี่ยมีพระธาตุอินแขวนเนาะองค์พระมหาเจดีย์ชเวตากองเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งที่เธอคุยก็คือเรื่องคำว่าต่างด้าวเนาะเธอก็เล่าว่าคำว่าต่างด้าวเนี่ยเป็นไม่ไม่ใช่คำหยาบนะคะเป็นภาษาที่มันอยู่ในพจนานุกรมอ่าแล้วก็แบบเหมือนหมายถึงคนที่ไม่มีสัญชาติของประเทศนั้นๆแล้วเหมือนเข้ามาทำงานก็คือย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำงานเอ่อก็เป็นต่างด้าวอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ได้หยาบคายหรือเหยียดหรืออะไรนะคะแต่บางทีเนาะเวลาคนพูดอะด้วยน้ำเสียงสายตาท่าทางอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยทำให้คนเมียนมารู้สึกแบบเหมือน เออเหยียดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะเธอก็เล่าเนาะซึ่งนี่ฟังแล้วก็นี่นี่รู้สึกโอเคมากอะ่ะคือตัวนี้นะคะนี่ฟังจบแล้วนี่รู้สึกเก็ตนะตรงตรงคำว่าต่างด้าวที่เขาเล่าเนาะที่ความหมายมันแบบเอ่อไม่ได้เหยียดไม่ได้ดูถูกหรืออะไรนะคะแต่มันอยู่ในพจนานุกรมที่บอกว่า เป็นแรงงานที่ย้ายถิ่นฐานมาเนี้ยแต่บางทีด้วยอารมณ์สีหน้าหรือคำน้ำเสียงที่เขาเรียกอ่ะมันอาจจะทำให้ ตัวของคนที่ฟังอ่ะเอ้ยเหมือนโดนหยามหรือเปล่าโดนดูถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงจุดที่เขาเอ่อเล่าเรื่องคำว่าต่างด้าวเนี่ยค่ะตัวของนี้เองนี่ค่อนข้างเก็ตนะเพราะอะไรก็คือนี่ก็เคยเจอมาเหมือนกันนะคะตอนที่นี้เข้ามาอยู่ย่างกุ้งใหม่ๆแล้วก็มาเรียนหนังสือเนาะ ก็ในห้องเนี่ยจะเป็นคนพม่าหมดเลยแล้วนี่คนเดียวที่เป็นไทยใหญ่แล้วก็เพื่อนๆอ่ะชอบเรียกนี่ว่าชันมาเลชันมาเลนะคะชันมาเลเนี่ยเขาจะเรียกอารมณ์ประมาณแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยเนาะชันก็คือฉานมาก็คือนาง นะคะนออางอนางอ่ะประมาณนางชันมาก็คือนางฉาน ส่วนคำว่าเลเนี่ยก็เหมือนเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะชานมาเลก็คือนางฉานอารมณ์ประมาณนี้ปกติเขาเรียกก็ไม่ได้อะไรเราก็เฉยๆเพราะเราก็เป็นคนไทยใหญ่จริงเขาก็เรียกเรานางฉานนางฉานชานมาเลชานมาเลอย่างเงี้ยค่ะแต่มีวันหนึ่งนะคะเพื่อนคนหนึ่งไม่รู้ว่าไปโกรธมาจากไหนเขาอะนั่งข้างในส่วนเนี้ยนั่งข้างนอกแล้ววันนั้นอะเขาเดินมาแล้วแบบไม่ทักทายไม่อะไรหน้าปึ้งตึงแล้วเขาก็ตะโกนใส่นี้นะคะด้วยการชักสีหน้าเสียงดังแล้วบอกฉันมาแพ้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเอออะไรอะเงี้ยเนาะคือเราไม่ได้ทำอะไรคือปกติเขาเรียกชันมาเลที่แบบเออนางฉานแบบเล็กๆน่ารักน่ารักเงี้ยเนาะแต่วันนั้นอะเขาเรียกแบบชันมา เออฉันมาก็คือประมาณนางฉานเออถ้าบ้านๆเลยก็คือ อีฉาน <laughs> ประมาณนี้นะคะเราก็เลยแบบอะไรอะนะคะเห็นไหมคะคำพูดเดียวกันแต่พอน้ำเสียงกับสีหน้ามันรวมกันเข้ามามันก็เลยกลายเป็นเหมือนเอ่อ เหมือนดูถูกอะไรแบบนี้ไปเนาะแต่นี่ก็ไม่ยอมนะที่ไหนได้เนาะนี่ก็แบบ อะไรนางพม่า <laughs> อะไรประมาณมากนะคะหลังจากนั้นเขาไม่คุยกันนี้อีกเลยนะจนถึงทุกวันนี้เพิ่งกลับมาคุยกันใหม่เนาะก็มีเนาะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะค่อนข้างเก็ตเหมือนกันนะตรงนี้ แล้วพอนี้กดเข้าไปดูคอมเมนต์ไปอ่านคอมเมนต์เนาะก็ทำให้ใจฟูเนาะ ที่คนไทยเขาเข้ามาคอมเมนต์กันนะคะคนไทยคอมเมนต์ว่าอะไรกันนั้นไปดูกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ ในความเห็นสำหรับผมซึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งและส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกชอบและรักคนพม่าครับโดยเฉพาะชาวพม่าที่มีชาติพันธุ์ที่เป็นชนกลุ่มน้อยผมยิ่งรักมากๆเลยเช่นกะเหรี่ยงมอญไทยใหญ่ โดยเฉพาะชาวไทยใหญ่ที่อยู่เชียงตุงโอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ผมว่าเขาน่าจะเป็นชนชาติไทยตั้งแต่อดีตแต่เป็นเพราะการล่าอาณานิคมตะวันตกทำให้ชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศที่มีกองกำลังที่แข็งแกร่งกว่าสรุปเลยว่ารักและชอบชาวพม่าครับนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะจริงๆแล้วคนพม่าเป็นคนน่ารักมากนิสัยดีจากที่เคยเจอหรือเคยร่วมงานจะเจอน้อยมากๆที่เป็นคนไม่ดีจนผมตอนนี้อายุสามสิบห้า จนตอนนี้ผมอายุสามสิบห้าค่ะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะในสามประเทศเพื่อนบ้านผมชอบพม่าที่สุดละ ผมทำงานบริษัทมีเพื่อนเป็นพม่าพวกเขานั้นขยันมากและเก็บเงินเก่งมากค่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บางคนครับดีมาดีกลับคนไทยด้วยกันเองยังเกลียดกันเองเลยทั่วโลกทุกประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแยกแยะได้ที่ประเทศไทยมีทั้งคนพม่าคนลาวคนกัมพูชาทำงานมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเราตัดสินเป็นคนๆครับไม่ได้เหมารวมยกประเทศเคมีแต่ละคนไม่เข้ากันและเป็นเรื่องที่แบบเฉพาะมากเคยชอบสาวพม่าอ่าเคยชอบสาวลาวก็มีค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นความคิดเห็นที่ แฟร์ดีนะคะก็คือมองมองโลกตามความเป็นจริงอะเนาะอีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะไม่รู้สึกเกลียดนะครับผมชอบไปเที่ยวพม่าผมหวังว่าพม่าจะสงบในเร็ววันอยากไปขับรถท่องเที่ยวทั่วประเทศของพม่า ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็อีกความคิดเห็นหนึ่งนะคะในพม่ามีทั้งไทยใหญ่และกะเหรี่ยงในไทยก็เหมือนกันสมัยก่อนไทยสู้รบกับพม่าตลอดถือว่าเป็นเรื่องอดีตปัจจุบันคนพม่าดีๆก็เยอะส่วนน้อยที่มาอยู่ไทยแล้วสร้างความเดือดร้อนค่ะแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะไม่ได้เกลียดครับเรื่องสงครามไทยกับพม่าคือเรื่องอดีตปัจจุบันคนพม่าก็มาทำงานที่ไทยเยอะมากคนพม่าส่วนใหญ่นิสัยดีไม่มีปัญหาอะไร แต่มันก็จะมีบางส่วนที่ทำตัวมีปัญหาบ้าง มองว่าเป็นเรื่องปกติ ส่วนระดับรัฐไทยกับพม่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน แต่อยากขับเครื่องบินรบข้ามมาฝั่งไทยนะครับ อันนี้ไม่น่ารักเลยนะคะค่ะ พอได้อ่านคอมเมนต์แล้วนะคะ ก็ใจฟูมากเลยที่พี่น้องชาวไทยเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นนะคะ แล้ว เขาแสดงความคิดเห็นลงผ่านตัวหนังสือ พอเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกดีมาก ใจฟูมากนะคะ ที่เขาแยกแยะเนาะแบบสมัยก่อนอดีตกับปัจจุบันอะไรเงี้ยเออมันก็น่ารักมากนะคะ นี้ไม่ได้บอกว่าพม่าดีทั้งหมดนะคะ คือนี้จะพูดทุกครั้งเลยว่าทุกๆประเทศเนาะก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ ก็จะมีกันทุกๆประเทศเนาะส่วนตัวนี้เองนะคะที่นี่ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นมัคคุเทศก์มาสิบกว่าปีเนี่ยก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เจอลูกทัวร์ไทยนะคะจะน่ารักหมดเลย น่ารักจนแบบบางทีอ่ะเราคือคือเราเป็นไกด์นำเที่ยวเขาเขาแบบให้เกียรติเราน่ารักมากจนจนเราต้องแบบเกรงใจเขามากสุดๆเลยอย่างนี้ก็มีเนาะแต่ก็จะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่ห้า คนที่แบบนิสัยไม่น่ารักเลยอะแบบนี้ก็เจอเนาะฉะนั้นนี่ไม่ได้บอกว่าพม่าดีหมดไม่ใช่นะคะไทยดีหมดไม่ใช่นะคะคือมันอยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงเนาะที่ที่เราเจอมาเราก็มาเล่าสู่กันฟังนั่นเองค่ะ วันนี้นี้พูดอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะคะหวัดลงคอค่ะแบบโอ้ มันคัดจมูกแล้วก็เจ็บคอมากเลยนะเดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้ว เพราะว่าเป็นมาสองวันแล้วยังไม่หายเลยนะคะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะรักษาสุขภาพด้วยนะคะคลิปนี้ลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ